จากเชียงรายสู่เชียงของ เส้นทางรถไฟสายใหม่ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเดินทางสู่เชียงของได้สะดวกขึ้น เชื่อมต่อภาคเหนืออย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและราบรื่น อีกไม่นานเราก็จะได้สัมผัสการเดินทางบนเส้นทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนี้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็พาออกเดินทางจากนครสวรรค์มุ่งหน้าสู่เด่นชัย เพื่อตามเก็บภาพความคืบหน้าของเส้นทางรถไฟสายใหม่ที่หลายคนรอคอย มาดูกันนะคะ ว่าตลอดเส้นทางนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ โครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัย เชียงราย เชียงของ แบ่งสัญญาจ้างออกเป็น 3 สัญญา สัญญาที่ 1 เด่นชัย งาว ระยะทาง 104 กิโลเมตร สัญญาที่ 2 นะคะ ช่วงงาว เชียงราย ระยะทาง 132 กิโลเมตร สัญญาที่ 3 ช่วงเชียงราย เชียงของ
โปรดทราบที่นี่สถานี
ระยะทาง 87 กิโลเมตรค่ะ
เด่นชัย
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนี้
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ก็เป็นทางรถไฟสายใหม่
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
ที่สร้างต่อและแยกจากสถานีรถไฟเด่นชัย จังหวัดแพร่
ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
และสิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจะผ่านพื้นที่ทั้งหมด 59 ตำบล 17 อำเภอ 4 จังหวัด
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
คือจังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงรายค่ะ ในจังหวัดแพร่เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่สถานีเด่นชัย สถานีสูงเม่น สถานีแพร่ สถานีแม่คำมี ป้ายหยุดรถหนองเซี่ยว สถานี2 ต่อไปในส่วนของจังหวัดลำปางค่ะ จะมีป้ายหยุดรถแม่ตีบ สถานีงาว ป้ายหยุดรถปงเต้า จังหวัดพะเยานะคะ ก็จะมีสถานีมหาวิทยาลัยพะเยา ป้ายหยุดรถบ้านโทกวาก สถานีพะเยา ป้ายหยุดรถดงเจน ป้ายหยุดรถบ้านร้อง ป้ายหยุดรถบ้านใหม่ และสุดท้ายในส่วนของจังหวัดเชียงรายค่ะ จะมีสถานีป่าแดด ป้ายหยุดรถป่าแงะ ป้ายหยุดรถบ้านโป่งเกลือ ป้ายหยุดรถบ้านสันป่าเหียง สถานีเชียงราย ป้ายหยุดรถทุ่งก่อ สถานีเวียงเชียงรุ้ง สถานีชุมทางบ้านป่าซาง ป้ายหยุดรถบ้านเกียง ป้ายหยุดรถศรีดอนชัย และสถานีเชียงของค่ะ
Okay.
และด้านหน้าตรงนู้นนะคะ เราก็จะเห็นทั้งรถแมคโครและรถบรรทุกดิน ที่กำลังเคลียร์พื้นที่ปรับหน้าดินค่ะ พร้อมด้วยรถบดที่เข้ามาอัดหน้าดินเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ และในคลิปนี้เราก็จะพามาดูงานก่อสร้างในส่วนของสัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัย งาว เริ่มจากจุดเริ่มต้นของรถไฟสายใหม่กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปดูความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยผลงานเดินหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ในส่วนของสัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัย งาว จะมีความก้าวหน้างานก่อสร้างสะสมอยู่ที่ 37.364% แผนงานสะสม 37.921% ล่าช้ากว่าแผนงานลบ 0.557% ค่ะ ตอม่อคอนกรีตขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่าอยู่ตรงหน้านี้ ก็คือส่วนหนึ่งของงานก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟค่ะ เมื่อสร้างเสร็จเนี่ยสะพานนี้ก็จะพาดผ่านอยู่ด้านบน ขณะที่ด้านล่างเนี่ยก็คือเส้นทางรถไฟสายใหม่ ที่จะทอดยาวเชื่อมเมืองและชุมชนให้ต่อถึงกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหล่อเสาตอม่อของโครงสร้างสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟค่ะ พร้อมกับงานขึ้นโครงเหล็กที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ก็เป็นคันทางรถไฟสายใหม่ที่แยกออกมาจากสถานีรถไฟเด่นชัยค่ะ โครงสร้างทางรถไฟตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างกระบะปูนค่ะ เพื่อความมั่นคงและแข็งแรง และบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของค่ะ จากจุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟสายใหม่ เราจะไปชมสะพานรถไฟโค้ง ตรงบริเวณตำบลเด่นชัยกันต่อเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ที่นี่สะพานรถไฟโค้งตำบลเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ ตอนนี้ก็มีการถมดินอย่างต่อเนื่องนะคะ เห็นทั้งรถเทดิน รถบด รถเกตทำงานประสานกันอย่างขมักเขม้นค่ะ เพื่อปูทางสู่รางเหล็กในอนาคตนะคะ สะพานรถไฟโค้งนี้ขบวนรถไฟเนี่ยก็จะวิ่งแล่นอยู่บนสะพานนี้ค่ะ ในขณะที่ด้านล่างเนี่ยยังคงเปิดให้สัญจรได้ตามปกติ โครงสร้างเนี่ยออกแบบมาอย่างปลอดภัย เพื่อให้รถไฟและถนนเนี่ยดำเนินคู่กันไปอย่างกลมกลืน แล้วเราก็จะได้พบกับสะพานรถไฟโค้งแบบนี้เนี่ยอีกหลายๆ แห่งในเส้นทางนี้นะคะ จากสะพานรถไฟโค้งตำบลเด่นชัย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สะพานรถไฟโค้งที่บ้านปงป่าหวายจังหวัดแพร่กันต่อเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลปงป่าหวาย ปงป่าหวายน่าอยู่ อูข้าวอูน้ำ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บริเวณสะพานรถไฟโค้งบ้านปงป่าหวายแล้วค่ะ ช่วงนี้เนี่ยมองไปทั่วนะคะ ก็จะเห็นทุ่งข้าวเขียวขจี สดชื่นเต็มตาเลยค่ะ นี่ก็เป็นแนวคันทางบนบริเวณเหนือสะพานรถไฟโค้งนะคะ แล้วถ้ามองไปทางนู้นค่ะไกลๆ ก็จะเห็นกองหินวางเรียงรายอยู่หลายกองเลยค่ะ มาในรอบนี้เนี่ยก็พบจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีการติดตั้งแนวรั้วทางรถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดยาวไปจนถึงสะพานรถไฟโค้งทางด้านนู้นเลยนะคะ งานก่อสร้างช่วงแพร่นี้นะคะ ก็จะเน้นทางรถไฟยกระดับยาวๆเลยค่ะ เพื่อช่วยลดปัญหาการจราจร ลดอุบัติเหตุ และแก้ปัญหาการระบายน้ำที่มักเกิดขึ้นบริเวณทางรถไฟพื้นดินเดิม ส่วนตัวสถานีรถไฟก็จะตั้งอยู่บนทางรถไฟยกระดับทำให้สะดวกทั้งการเดินทาง และการจัดการพื้นที่รอบสถานีนะคะ แม้ในตอนนี้ยังไม่มีการก่อสร้างตัวอาคารสถานีอย่างเป็นทางการ แต่เราก็จะได้เห็นภาพงานก่อสร้างที่สำคัญได้ชัดเจนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคันทางรถไฟยกระดับที่ทอดยาวไปตามแนวเส้นทาง และต่อหม้อคอนกรีตที่กำลังเตรียมขึ้นโครงสร้าง เป็นรากฐานสำคัญสำหรับทางรถไฟยกระดับในอนาคตค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามโครงการนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นเส้นทางรถไฟสายใหม่ ค่อยๆกลายเป็นรูปเป็นร่าง จากเสาตอหม้อและคันทางรถไฟยกระดับ จนในวันหนึ่งขบวนรถไฟเนี่ยจะวิ่งข้ามเมืองแพร่ได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บริเวณย่านสถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟแพร่กันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณย่านสถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟแพร่ค่ะ ตัวอาคารสถานีเนี่ยก็จะตั้งอยู่บนทางรถไฟยกระดับนะคะ แม้ว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีงานก่อสร้างตัวอาคารสถานีอย่างเป็นทางการเนี่ย แต่เราก็เริ่มเห็นภาพงานก่อสร้างชัดเจนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นทั้งคันทางรถไฟยกระดับที่ทอดยาวตามแนวเส้นทาง เสาต่อหม้อคอนกรีตที่กำลังเตรียมขึ้นโครงสร้าง เป็นรากฐานสำคัญนะคะสำหรับทางรถไฟยกระดับในอนาคตค่ะ ตอนนี้งานก่อสร้างคันทางรถไฟยกระดับในย่านสถานีรถไฟแพร่เนี่ยก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่งค่ะ ทุกขั้นตอนเนี่ยคือรากฐานสำคัญสู่เส้นทางรถไฟแห่งอนาคตนะคะ ไปกันต่อที่สะพานรถไฟก่อนเข้าอุโมงค์2จังหวัดแพร่กันค่ะ จากคันทางระดับภาคพื้นดินนะคะ สู่ทางรถไฟยกระดับก่อนที่จะเข้าปากอุโมงค์รถไฟ2จังหวัดแพร่ฝั่งด้านทิศใต้ อาจจะอยู่ในสัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยงาว ในโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะ โอ้โหดูสิคะ ตรงนี้เนี่ยจะยกระดับสูงมากเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญของเส้นทางนะคะ เนื่องจากมีการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับให้สูงขึ้น จนมีระดับเท่ากับปากอุโมงค์2จังหวัดแพร่ค่ะ การยกระดับเช่นนี้นะคะ ก็มีเป้าหมายเพื่อปรับแนวทางให้เป็นระนาบเดียวกัน ช่วยให้ขบวนรถไฟเนี่ยสามารถวิ่งพุ่งตรงผ่านไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยค่ะ ที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่นี้เลยนะคะ ความสูงและวิวตรงนี้เนี่ยรับรองเลยค่ะ ว่าทำให้การเดินทางเนี่ยไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ งั้นเราไปต่อกันที่อุโมงค์รถไฟ2จังหวัดแพร่กันต่อเลยค่ะ อุโมงค์รถไฟ 2 จังหวัดแพร่ เป็นหนึ่งใน 4 อุโมงค์สำคัญนะคะ ของโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่เด่นชัย เชียงราย เชียงของค่ะ มีความยาว 1,175 เมตรนะคะ อุโมงค์ 2 เนี่ยจะอยู่ติดกับถนนหลวงหมายเลข 103 ค่ะ ในพื้นที่ของอำเภอ 2 จังหวัดแพร่ บริเวณนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับค่ะ โดยโครงสร้างเนี่ยก็จะพาดค่อมและตัดผ่านเหนือถนนหลวงหมายเลข1ไปค่ะ การออกแบบเช่นนี้นะคะ ก็ช่วยให้การเดินทางของรถไฟ และยานพาหนะบนท้องถนนเนี่ยสามารถดำเนินไปพร้อมกันได้อย่างปลอดภัยแบบไม่ติดขัดค่ะ บริเวณนี้ก็จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภองาว จังหวัดลำปาง งานก่อสร้างทางรถไฟยกระดับกำลังคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรและจังหวะการทำงานของคนงาน เสาตอม่อคอนกรีตค่อยๆถูกหล่อขึ้นอย่างปราณีต แข็งแรง เพื่อรองรับโครงสร้างทางรถไฟที่จะทอดผ่านในบริเวณนี้นะคะ จากจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บริเวณสถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟมหาวิทยาลัยพะเยากันต่อเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นทางรถไฟยกระดับที่ทอดตัวออกจากสถานีรถไฟมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัย เชียงราย เชียงของ ในสัญญาที่ 2 ช่วงงาว เชียงรายนะคะ โครงสร้างดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางที่มีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงการเดินทางระหว่างจังหวัดพะเยา และพื้นที่โดยรอบได้อย่างสะดวกและปลอดภัยค่ะ และสำหรับงานก่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ ในสัญญาที่ 2 ช่วงงาว เชียงราย ก็กำลังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งมีความก้าวหน้างานก่อสร้างสะสมอยู่ที่ 46.086% ค่ะ แผนงานสะสม 43.046% และเร็วกว่าแผนงานนะคะ บวก 3.040% ค่ะ สถานีรถไฟมหาวิทยาลัยพะเยา ก็จะสร้างอยู่บนพื้นที่สูงบนเนินเขานะคะ งานก่อสร้างก่อนถึงตัวสถานีเนี่ยก็จะมีคันทางรถไฟแบบยกระดับให้เห็นค่ะ ทางรถไฟยกระดับช่วงบริเวณสถานีมหาวิทยาลัยพะเยานี่นะคะ ก็เป็นหนึ่งในจุดสำคัญของโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัย เชียงราย เชียงของ ที่ถูกออกแบบมาให้รองรับกับการเดินทางของประชาชนในอนาคตค่ะ โดยการยกระดับทางรถไฟในบริเวณนี้เนี่ยก็จะช่วยลดจุดตัดกับถนน เพิ่มความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าสู่สถานี ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ของมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ